หวงเสี่ยวหมิง อาลัยต้าเอส 15 ปีที่ร่วมงานยังอยู่ในหัวใจ แฟนๆ ยังคงตกใจกับข่าวการเสียชีวิตของต้าเอส หรือสวีซีหยวน นักแสดงชาวซีรีส์ในตำนานรักใสๆหัวใจสี่ดวง สาเหตุจากภาวะปอดอักเสบจากไข้หวัดใหญ่ขณะเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นกับครอบครัว ขณะที่หวงเสี่ยวหมิงพระเอกดังหลังจากทราบข่าวดังกล่าวก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความร่วมอาลัยนางเอกดัง ซึ่งเคยร่วมงานกันในซีรีส์ Summer This Series รักฉบับฤดูร้อน ผมยังตกใจและเจ็บปวดไม่หายไม่อาจยอมรับข่าวนี้ได้เลย ใจมันเจ็บปวดจริงๆ เวลา 15 ปีผ่านไปราวกับเม็ดทรายที่ไหลผ่านซอกนิ้ว นึกถึงตอนนั้นลมฤดูร้อนที่พัดมา มักเจือกลิ่นเกลือทะเลมาด้วย เซียมั่วในละครพูดบทของเธออย่างตั้งใจ ส่วนในชีวิตจริงคำพูดตลกขบขันของเธอ เพียงคำเดียวมักคลายความเหนื่อยล้าให้ทุกคนได้ ไม่ว่าเมื่อไหร่แววตาของเธอก็เปล่งประกายอยู่เสมอ เหมือนกับความแข็งแกร่งและมุ่งมั่นของเซียมั่วที่ไม่เคยจางหายไป เธอเป็นคนใจดีมีน้ำใจ เธอเหมือนจอมยุทธหญิงที่ช่วยผมหลุดพ้นจากสถานการณ์ลำบาก ผมรู้สึกขอบคุณเธอมาตลอด ผมเคยได้ยินว่าจิตวิญญาณที่เจิดจรัสจะไม่มีวันถูกกาลเวลาลบเลือนไป ก็เหมือนกับฟองสบู่ที่เปล่งประกายสีรุ้งอยู่เสมอ เมื่ออยู่ภายใต้แสงแดด หวังว่าอีกฟากฝั่งที่เธอเดินทางไป ดอกซากุระไม่มีวันร่วงโรย เธอจะกลายเป็นลมยามเย็นที่โอบกอดทั้งดวงดาวบนท้องฟ้า เธอจะเป็นอินเซียมั่วผู้กล้าหาญ เข้มแข็งและงดงามในใจของผมตลอดไป ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ